นำเสนอโดย Man City Fan Thailand ไหวไหม KDB อาการเดี้ยงที่ร้ายแรงที่สุดของเควิน เดอ บรอยน์ชี้โปรแกรมถี่ทำเจ็บหนัก เควิน เดอ บรอยน์ระบุ อาการเดี้ยงรอบนี้ของตนเกิดจากการที่มีโปรแกรมลงเล่นติดต่อกันเยอะเกินไป พร้อมบอกว่ามันเป็นอาการบาดเจ็บที่ร้ายแรงที่สุดในชีวิตของตน เควิน เดอ บรอยน์กองกลางของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดสโมสรแห่งศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษกล่าวว่าสาเหตุที่ตนได้รับบาดเจ็บร้ายแรงครั้งนี้เป็นเพราะโปรแกรมการแข่งขันที่มันถี่ยิบเกินไป เดอะบรอยน์ไม่ได้ลงเล่นเลยนับตั้งแต่ช่วงกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาหลังเขามีอาการบาดเจ็บตรงเอ็นหลังหัวเข่าจนจำเป็นต้องทำการผ่าตัดครั้งใหญ่โดยในฤดูกาลก่อนเขาก็ต้องโดนเปลี่ยนตัวออกจากสนามอย่างรวดเร็วในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศเหมือนกัน ดาวเตะชาวเบลเยียมเผยว่าผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนผมไม่เคยมีอาการบาดเจ็บรุนแรงแบบนี้มาก่อนการผ่าตัดตรงเอ็นหลังหัวเข่าเองก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดาธรรมดาด้วยหลังจบเกมกับเบอร์ลี่เราทำการสแกนกันปรึกษากับศัลยแพทย์หลายรายและพวกเขาก็บอกตรงกันว่าผมจำเป็นต้องเข้ารับการผ่าตัดตอนนี้มันผ่านมา3 เดือนแล้วและผมก็กำลังฟื้นได้ดีทุกอย่างกำลังอยู่ในเส้นทางที่เหมาะสมผมรับการผ่าตัดกับเรดเดอะเคิร์กซิตี้ติดต่อกับเขาและลีเฟนอยู่ทุกวันแต่พวกเขาก็ไม่ได้บอกผมว่าผมจะกลับมาเล่นฟุตบอลได้เมื่อไหร่นะพวกเขาอยากให้ทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบในตอนที่ผมกลับมาลงสนาม อาการบาดเจ็บครั้งนี้มันเกิดขึ้นเพราะการที่ผมต้องเล่นติดๆกันรวมถึงการตัดสินใจแบบเสี่ยงๆที่ผมทำมาตลอดในช่วงที่ผมได้รับบาดเจ็บก่อนหน้านี้ผมก็เล่นเกิน700นัดไปแล้วคุณอาจจะเอาไปเปรียบเทียบกับรถยนต์ก็ได้นั่นคือมันเป็นเรื่องธรรมดาที่คุณต้องเอารถไปเข้าอู่เพื่อทำการรักษาสภาพครั้งใหญ่สักหนึ่งครั้ง และนี่ก็เป็นคำกล่าวของ KDB ที่บอกว่าอาการบาดเจ็บครั้งนี้มันช่างรุนแรงเหลือเกินยังไงพวกเราเรือใบสีฟ้าก็ขอให้นายรีบหายวันหายคืนกลับมาลงสนามช่วยทัพเรือใบสีฟ้านะครับ เหตุผลบอกลาสิงห์ ฟาดปากกับใครวงในเผยเบื้องลึกเควิน เดอ บรอยน์บอกลาเชลซี จอห์น โอบี มิเกลอดีตดาวเตะทีมเชลซีแฉเหตุผลสำคัญที่เควิน เดอ บรอยน์กองกลางทีมชาติเบลเยียมย้ายออกจากทีมดังแห่งกรุงลอนดอนว่าเป็นเพราะมีปัญหาในสนามซ้อมกับสตาร์ดังของสิงห์บลู เดอะบอยถูกเชลซีดึงตัวมาจากเก๊งทีมในบ้านเกิดเมื่อปี 2012 โดยซีซั่นแรกสิงห์บลูส่งเขาให้เบรเมนยืมตัวไปใช้งานเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากขึ้นหลังโชว์ฟอร์มกับนกนางนวลได้อย่างน่าฮือฮาโดยยิงประตูได้ 10 ลูกจากการลงเล่นบุนเดสลีกา 33 นัด โชเซ่ มูรินโญ่ก็ใส่ชื่อเดอะบอยเอาไว้ในทีมชุดใหญ่ของสโมสรสำหรับซีซั่นปี 2013 ถึงปี 2014 อย่างไรก็ดีสุดท้ายแล้วสถานการณ์ไม่เป็นไปอย่างที่คาดโดยกุนซือโปรตุเกสตัดสินใจขายเดอะบอยให้กับโวล์ฟสบวร์กในปี 2014 หลังจากที่เขาลงบู๊ให้กับเศรษฐีลอนดอนแค่ 9 นัดเท่านั้นในทุกรายการโดยเฮียมูเผยถึงสาเหตุดังกล่าวเอาไว้กับ Talk Sport เมื่อปี 2021 ว่าเขาต้องการเก็บเดอะบอยเอาไว้ เขาต้องการไปที่เยอรมันซึ่งเขาเคยถูกยืมตัวและเขาแฮปปี้มันเป็นการตัดสินใจของเขาเขาต้องการเป็นอันมากและเขาทำให้มันลุล่วงจนได้มูรินโญ่เอ่ย กระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ 30 ตุลาคมโอบีมิเกลอดีตขุนพลทีมเชลซีเผยถึงการย้ายออกจากสแตมฟอร์ดบริดจ์ของเควินเดอะบอยขณะสนทนากับจอห์นเทอร์รี่ตำนานทีมสิงห์บลูทางพอดแคสต์ว่าดาวเตะทีมชาติเบลเยียมมีปัญหาชกต่อยกับเพื่อนร่วมทีมเขาโมโหเขาโกรธมากตอนที่ซามูเอลเอโต้เข้าไปตะคอกใส่เขาพวกเขาชกต่อยกันในสนามซ้อมเพราะเขาไม่ได้ซ้อมอย่างจริงจังตามที่ซามูเอลเอโต้ต้องการ พวกเขาทะเลาะกันในสนามอดีตดาวเตะทีมชาติไนจีเรียเอ่ย เราไม่ได้คิดว่าเดอะบอยและโมฮัมเหม็ดซาลาห์ซึ่งเล่นให้กับเชลซีในช่วงเวลาเดียวกันจะไปได้ไกลเหมือนทุกวันนี้ต้องยกเครดิตให้กับพวกเขาพวกเขามาไกลมากพวกเขาพัฒนาและพวกเขาเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกตอนนี้ผมดูเควินเดอะบอยเล่นในทุกวันนี้ผมคิดกับตัวเองว่าใช่เขาคนเดียวกันหรือเปล่า งานนี้อดีตเด็กสิงห์อย่างจอห์นโอบีมิเกลก็ออกมาเผยถึงสาเหตุที่เควินเดอะบอยต้องลาจากสิงห์ว่ามันเป็นเพราะอะไรนั่นเอง ล้มง่ายเกินไม่ใช่บอลสเปนนะเฟรดริก ลุงเบิร์กจวกโรดี้ล้มง่ายเกินเหตุ เฟรดริก ลุงเบิร์กถึงกับเชงโรดี้ว่าทิ้งตัวเรียกจุดโทษง่ายเกินไปในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้รอบล่าสุดแถมยังเหน็บไมเคิลโอลิเวอร์ซึ่งเป็นคนดูแลห้อง VAR ในเกมนั้นอีกด้วยเฟรดริก ลุงเบิร์กอดีตยอดปีกของอาร์เซนอลตำหนิโรดี้ดาวเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ว่าแกล้งล้มง่ายเกินเหตุในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่เรือใบสีฟ้าบุกไปชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 3-0 นัดดังกล่าวแมนซิตี้ได้ประตูจากลูกโทษของเออร์ลิงฮาแลนด์ซึ่งช็อตที่ทำให้ทีมเยือนได้ลูกจุดโทษนั้นมาจากการที่กรรมการมองว่ารามุสฮอยลุนไปทำฟาวล์โรดี้รุนแรงเกินกว่าเหตุในกรอบเขตโทษลุงเบิร์กเผยว่าผมไม่ชอบเรื่องแบบนั้นเลยโอเคล่ะว่าอีกฝ่ายอาจจะเอาแขนมาโดนเขาแต่ว่าโรดี้หนักตั้ง90 กิโลกรัมเชียวนะคุณจะพูดก็ได้ว่าเขากลับทิ้งตัวลงไปเองดื้อๆเรื่องอย่างนี้น่ะมันน่าจะได้ผลกับเกมฟุตบอลของสเปนผมไม่อยากให้มีการเล่นฟุตบอลแบบสเปนมาเกิดขึ้นในพรีเมียร์ลีกเลยผมหงุดหงิดนิดหน่อยจากนั้นผมก็ได้ยินว่าคนที่ดูแลห้อง VAR อยู่คือไมเคิลโอลิเวอร์ดังนั้นผมก็เลยไม่แปลกใจเท่าไหร่ที่สุดท้ายแล้วพวกเขาจะตัดสินใจให้มันเป็นลูกจุดโทษ งานนี้เฟรดริก ลุงเบิร์กก็คงจะไม่เห็นด้วยในลูกจุดโทษของเรือใบสีฟ้าที่โรดี้นั้นล้มลงในกรอบเขตโทษ แต่อย่าลืมนะครับลุง การตัดสินใจไม่ได้มีกรรมการแค่คนเดียว ดังนั้นถ้าทั้งหมดลงความเห็น ก็แสดงว่ามันมีมูลนะครับ หมดสิทธิ์ลอยนวล ตำรวจตามรวบแฟนบอลขว้างของใส่เออร์ลิง ฮาแลนด์ จับได้แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองแมนเชสเตอร์ยืนยันตามจับกุมแฟนบอลได้แล้ว หลังมีภาพปรากฏเป็นหลักฐานขณะขว้างของใส่เออร์ลิง ฮาแลนด์กองหน้าทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ช่วงที่หัวหอกร่างยักษ์ฉลองประตูของตัวเองในเกมดาร์บี้แมตช์นัดบุกไปสยบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 3-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ฮาแลนด์สตาร์ทีมชาตินอร์เวย์แผงฤทธิ์สอยตะข่ายผีแดงได้อีกตามเคยโดยในเกมล่าสุดเขาสังหารลูกจุดโทษพาทีมออกนำก่อนโขกลูกโยนจากบาร์นาโดซิลวาให้เรือใบสีฟ้าหนีห่างแถมสุดท้ายดาวยิงร่างยักษ์แอสซิสต์ให้ฟิลโฟเดนซัดเม็ดปิดท้ายอีกด้วย อย่างไรก็ดีหลังซัดลูกจุดโทษผ่านมือองเดรโอนาน่าได้สำเร็จมีภาพยืนยันว่าแฟนบอลรายหนึ่งขว้างของใส่ฮาแลนด์ขณะที่เขากำลังฉลองประตูโดยล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจเผยว่าตามจับกุมได้แล้ว เมื่อวันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคม 2023 ราว 5 โมงเย็นเจ้าหน้าที่ได้รับการแจ้งว่ามีการขว้างวัตถุลงไปในสนามระหว่างเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนซิตี้ที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเจ้าหน้าที่จับกุมชายวัย 34 ปีได้แล้วเขาถูกสอบสวนและได้รับอนุญาตให้ประกันตัวไปโดยมีเงื่อนไขห้ามเข้าสนามฟุตบอลทุกแห่งในระหว่างประกันตัวโดยจะมีการสอบสวนต่อไปโปลิสเมืองผู้ดีแถลง นอกจากชายคนดังกล่าวแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจเผยว่ามีการจับกุมแฟนบอลอีก 10 รายด้วยจากการสร้างความวุ่นวายในระหว่างเกม ด้านฮาแลนด์เผยกับสื่อหลังพาทีมกำชัยได้สำเร็จว่าแฟนบอลปีศาจแดงพากันตะโกนคำว่าคีโน่ใส่เขาและเป็นแรงผลักดันให้เขาโชว์ฟอร์มได้ดีหลายคนตะโกนคีโน่ผมไม่รู้ว่าทำไมแต่ผมใช้มันเป็นแรงผลักดันและทำให้พวกเขาได้ฉลองกันเป็นอย่างดีฮาแลนด์เอ่ยประชดประชันทั้งนี้เอาอิงเก้ฮาแลนด์อดีตขุนพลทีมแมนซิตี้คุณพ่อของเออร์ลิงฮาแลนด์เคยโดนรอยคีนอดีตกองกลางฮาร์ดแมนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาคืนด้วยการเจตนาเสียบใส่จนได้รับบาดเจ็บอย่างหนักขณะที่คีนได้ใบแดงไปตามระเบียบในเกมดาร์บี้แมตช์เมื่อปี 2001 และด้วยเหตุนี้ก็คงจะเป็นเหตุที่ทำให้แฟนบอลแมนยูตะโกนคำว่าคีโน่ใส่ฮาแลนด์เพื่อเป็นการเย้ยหยันที่รอยคีนเคยกระทำใส่พ่อของฮาแลนด์นั่นเอง แล้วแฟนๆนะครับคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใครหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆต่อไปยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับหากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน